เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม มื้อนี้แอดจะมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่สิบห้า มกราคมสองห้าหกเจ็ด มื้อวันศุกร์ที่สิบสอง ลาวพัฒนาสามตัวบนออกเจ็ดสองสี่ สองตัวล่างก็คือหนึ่งเจ็ด ของแอดบ่เข้าพี่น้องขอโทษขออภัยหลายบ่เข้าหลุดไปหมด บัดมื้อวันพุธบัดเข้า มื้อวันพุธเข้ามื้อวันศุกร์หลุดพี่น้อง บ่มีฮอดเสีย บ่มีฮอดห้ากับหกบ่มี เลขออกสองสี่กับหนึ่งเจ็ด ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่เข้าหลุดหลุด ไปแบบบ่มีใหญ่ๆเลย วันวันจันทร์ จันทร์ที่สิบห้า มกราคมสองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนา วิ่งลูด วิ่งลูดนะพี่น้องวิ่งลูด เก้า เก้ากับแปด บนล่างวิ่งลูดเก้ากับแปด จับคู่เก้า หก เก้า เจ็ด เก้าสอง ส่วนหลักเก้ามี เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าสอง ที่นี่หลักแปด
อ่านสิบสองกูเลย
แปดหก แปดเจ็ด แปดสอง หกคู่ มีหกคู่บนล่าง บนล่างวิ่งลูด เก้ากับแปด เน้นที่แปด เน้นแปดได้พี่น้องเน้นแปด ส่วนตัวเน้นจับคู่ ถ้าแปดมากก็คือแปดสอง แล้วเก้าสอง เน้นติดเก้ากับติดแปด เน้นสองคู่สองหาง เก้าสองแปดสอง ตัวบ่เน้นกับพิจารณาบ้างเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีอยู่ หกคู่ เก้าหก เก้าเจ็ด แปดหกแปดเจ็ด เอา มักตัวใดชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มักก็ผ่านได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง วันจันทร์ที่สิบห้า มกราคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนา บนล่างวิ่งลูดเก้ากับแปดเน้นที่แปด ส่วนจับคู่ เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าสองแปดหกแปดเจ็ดแปดสอง ตัวเด่นก็คือ เก้าสองแปดสอง อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง มาถามว่ามักก็ผ่านไป เอาขอให้มันมันเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม